สวัสดีครับวันนี้ ผมพามาดูไก่ที่บ้านผมนะ ไก่ต่อนะ ไก่ป่ายังไม่เคยได้นะ นี่ครับไก่บ้านผมผมเจ้าตัวนี้นะ ตัวเล็กเนี่ยยังไม่ค่อยเชื่องนะเพิ่งจับขึ้นมา เหลือตัวเดียวแล้ว พ่อมันก็ตายแล้ว ตัวนี้เป็นไก่เยียลูกผสมนะแต่ติดที่แข้งมันขาวนะทุกคน แข้งมันขาวตัวผู้นะครับตัวนี้ตัวผู้ รู้เพศแล้วเอามาขึ้นคอนแล้วถ้าจับทุกวันก็จะเชื่องมากนะตัวนี้เมื่อก่อนเชื่องมากตอนเล็กๆส่วนเจ้านี่นะ ต่อได้มานะครับ พ่อจะตัวเล็กนั่นนะต่อได้ พ่อมันก็ตัวที่เป็นอยู่เป็นโปรไฟล์ ของช่องผมนะตัวเยียตัวนั้นแหละ แข้งเข่าเหมือนกันนะ ตัวนี้ต่อไม่ได้นะน่าจะเป็นลูกผสมนะ ตอนต่อไม่ได้เนี่ยเหมือนไก่ป่าเลย ทรงไก่ป่าเลยแต่ตอนนี้พอเลี้ยงไปเลี้ยงมามันก็เชื่องเริ่มเชื่องแล้ว พอเริ่มเชื่องมันก็ กินเยอะด้วยกินเยอะทรงก็กลายไปเรื่อยแล้วเดี๋ยวจะเอามาผสมนะเดี๋ยวจะหา ไก่ลูกผสมหรือไม่ก็ไก่ป่าแท้ตัวเมียมาผสมกับมันนะ ส่วนนี้ก็เป็นเจ้าเยียนะ นี่เป็นเยียคนละพ่อกับตัว ไม่ใช่พี่น้องกันนะ ตัวนี้กับตัวนี้ไม่ใช่พี่น้องกันนะครับคนละพ่อคนละแม่กันเลย ตัวนี้เป็นเจ้าเยียนะ แม่เป็นเยียลูกผสมนะแต่แม่เป็นหงอนไก่ชน เป็นหงอนหินนะไม่ใช่หงอนไก่ชนหรอก แม่มันก็เป็นเหมือนปูมันเป็นหงอนไก่ชน เชื่องนะตัวนี้ จับมา วันแรก ขังไว้วันนึงแล้วก็เอาขึ้นคอนเลยเชื่องมาก จิกด้วยจิกด้วยนะตัวนี้สู้นะครับอนาคตนะไก่ต่อนะตัวนี้เอาต่อ เดี๋ยวจะเอาไปต่อนะตัวนี้ลองเอาไปต่อดูพอเริ่มขันพอขัน หางยังขึ้นไม่สุดนะครับ หางมันยังขึ้นไม่สุดเลยขนยังขึ้นไม่สุด เชื่องมากนะ ต่อไปเราจะมาดูนะ นี่นะครับ นี่คือ ไก่ลูกผสมนะไม่ใช่ไก่ป่าไม่ใช่ป่าร้อยนะครับตัวนี้เป็นลูกผสม ตัวเมียนะหูขาว ตอนเล็กๆดูไม่รู้นะครับว่าหูขาว หางหักมาแล้วตอนเนี้ย ยังไม่เชื่องนะ เก็บมาตั้งแต่เป็นไข่นั้นเก็บจับมาพร้อมแม่มันเป็นไก่บ้านเนี่ยหรือว่าลูกผสมไก่แจ้ไก่ต่อเนี่ยนะครับหรือว่าลูกผสมเหมือนกันก็ไม่รู้เพราะว่าไข่มันเล็กมากเลย ตอนแรกเก็บมานึกว่าเป็น ไข่แม่แรกไข่รอบแรกนะที่มันลูกเล็กแต่พอเลี้ยงไปเลี้ยงมา โตมาหลายปีประมาณจับแม่มันประมาณ ไม่ใช่หลายปีแม่มันเอามาเมื่อ ไม่ถึงปีทีนะ หรือประมาณปีนึง จะ น่าจะไม่ถึงปีที่เพราะไอ้ไก่ตัวนี้ยังอายุไม่ถึงปีเลยจำไม่ได้แล้วแต่นะไม่ พักหนึ่งแล้วแหละจับมานานแล้ว จับมาตอนมันไม่เป็นไข่อยู่เลย มีไข่6ลูกนะฟักมา4ลูกตายซะ2แล้วก็อีกตัวนึงเป็นตัวผู้นะสวย แต่ เป็นไข้ตายไปแล้วตอนฝนตก ตอนนั้นเลี้ยงปล่อยไงมันก็เลยเป็นไข้ตาย เหลือแต่ตัวเมียนะเดี๋ยวว่าถ้ายังหาไก่ลูกผสมไม่ได้ก็จะเอาตัวนี้ผสมกับตัวใหญ่ด้านบนนะ ตัวผู้อะ ผมตัวนั้นก็มีเชื้อป่าเหมือนกันลองถามคนผู้ใหญ่ที่เขารู้แล้วครับ ส่วนเจ้าตัวนี้ก็เก็บไข่มาเลี้ยงนะตัวขาวเนี่ย เก็บมาฟัก ให้น้องแถวบ้านฟักให้นะ เขากับตอนนั้นไก่ตัวเมียผมไม่ฟักสิฟักอยู่แต่ว่ามัน กลัวมันจะทิ้งลูกนะก็เลยเก็บมาตอนนั้นหลายลูกเหมือนกัน ประมาณ 4-5 ลูก ผมเอามาตัวนึง ตอนแรกนึกว่าเป็นสีสานะนึกว่าตัวผู้ตอนแรก พอโตมาเป็นตัวเมียเสย นี่นะครับสวยไหม แข้งหยกนะเป็นแข้งเขียว แข้งออกเขียวๆ แข้งไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะแต่ตัวนี้ตัวเมียนี่ทรงสวยมากนะขนาดเป็นลูกผสมนะ น่าจะเป็น รุ่นแรกน่าจะผสมรุ่นแรกนะเพราะว่าทรงไก่ป่ามันออกเยอะมากเลยหรือว่าแม่มันมีเชื้อไก่ป่าด้วยก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่แม่มันหูไม่ขาวนะหูไม่ขาวแม่ มันเชื่องมากนะแม่มันปล่อยได้แล้วตอนเนี้ยปล่อยนานแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูนะนี่แม่มัน วิ่งไปแล้ว ส่วนนี้เป็นเจ้าหูขาวนะ เขาให้มา เป็นปีแล้วเหมือนกัน แต่มันโดนหมากัดนะ ตอนผมไม่อยู่บ้านนะมันโดนหมากัด ผมไป บ้านญาตินะไป10 วัน10 กว่าวันได้มันโดนหมากัดนะทุกคน ขนร่วงขนหลุดมาเลยข้างหลัง นี่นะ เพิ่งหายนะขนเริ่มงอกแล้วตัวแม่มันอยู่นี่นะ ให้ดูตัวแม่กุ๊ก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  มาเร็ว กุ๊ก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  มันกลัวนะมันกลัวโทรศัพท์นะทุกคน ปกติมันพอคนเข้าใกล้มันก็ไม่วิ่งตัวแม่เนี่ยมันน่าจะกลัวกล้อง ถ่ายด้วยโทรศัพท์นะก็อาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะทุกคนภาพอะ นั่นนะแม่มัน ตัวแม่มัน เดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้ให้นะ รู้สึกว่าจะมีรูปมันอยู่ วิ่งไปแล้วตอนนี้ก็ไข่ใหม่นะตัวแม่มันไข่ใหม่แล้ว ไข่มา ประมาณ 6-7 ลูกได้ 6-7 ลูกได้ ลูกเล็กมากนะไข่มันอะ เหมือนไก่ป่าเลยคนแถวบ้านบอกคนผู้ใหญ่ที่เขาเคยเห็นนะ ส่วนนี้เป็น ลูกเจ้าหูขาวเหมือนกันนะ ลูกเจ้าหูขาว มี3ตัวเมีย3ตัวแล้วก็ตัวผู้ตัวนี้ ตัวผู้ตัวเล็กสีส้มเนี่ยลูกมัน เดี๋ยวจะพาไปดูแม่มันนะ แม่มันดุมากแต่ว่า แม่มันโคตรดุเลย ดุตอนนี้มีลูกใหม่แล้วมันดุมากจับไม่ได้เลย เดี๋ยวจะพาไปดู มันหวงลูกมากนะทุกคน เนี่ยแม่มันเป็นหงอนไก่ชนแต่เป็นหงอนหิน มันดุมากนะ เข้าใกล้ไม่ค่อยได้ นะลูกคอกนี้ได้ ประมาณได้8ตัวแต่ว่าตายไป2ตัวโดนแมวกินไปตัวนึงอีกตัวหายไปไม่รู้ไปไหน ไม่หมาก็แมวแหละ รุ่นนี้เป็นหงอนไก่แจ้หลายตัวนะรอบแรกเป็นรุ่นแรกเป็นหงอนไก่ชน หลายรอบนี้หงอนไก่แจ้หลายตัวนะใช้ได้นะรอบนี้ ดุมากนะทุกคนเดี๋ยวทำให้ โคตรดุนะทุกคน <laughs> ดุมาก ดุจัดๆเลยแต่ว่าตอนต่อได้นะครับตัวเนี้ยตอนไม่มีลูกมันไม่ดุมันเชื่องเลยแหละถ้าจับได้ก็เชื่องนิ่งเลย เดี๋ยวจะมีอีกตัวมีอีก2ตัวนะทุกคนแต่ไม่รู้มันตัวผู้อีก2ตัวไม่รู้มันไปเดินที่ไหนแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูไข่มันนะ ว่าไข่ลูกเล็กหรือจริงหรือเปล่า โอ้ยนี่นะครับไข่ จะพามาดู เดี๋ยวหยิบให้ดู นี่นะไข่ตัวผู้เยอะมากเลยตัวเมียที่เดินอยู่กับตัวเป็นแผลที่ขนร่วงเมื่อกี้นะ กล้องไม่โฟกัส นี่โฟกัสแล้วนี่นะ เทียบกับมือนะ ลูกนิดเดียว มีลูกเล็กกว่านี้ ไข่ตัวผู้เยอะมากนะครับตัวเมียตัวนั้น เนี่ย ไข่ผู้เยอะมากเลยมัน สำหรับใครที่อยากรู้วิธีดูไข่ไก่นะครับว่าตัวไหนเป็นตัวผู้ตัวเมียนะดูตั้งแต่ไข่เลย ก็คอมเมนต์ไว้นะครับผมจะทำคลิปให้ดู มีประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 3 6 7 8 9ลูกนี้ไม่ใช่ไข่มันนะครับลูกนี้ ตอนผมไปวันนี้ไปตัดปาล์มมานะ แล้วก็คน ข้างสวนปาล์มมีคนตัดหญ้าอยู่นะรู้จักกับผมเข้าเก็บไข่มาได้นะเขาบอกว่าเป็นไข่ไก่ป่าแต่ไม่รู้ใช่หรือเปล่าเพราะมันลูกใหญ่มากเลยใหญ่ใหญ่กว่าไข่ไก่ ของผมเองนะใหญ่กว่าไข่ไก่ตัวเมียเมื่อกี้อีกนะดูสิ ก็ลองเอามาดูนะว่ามันจะเป็นไข่ไก่ป่าจริงหรือเปล่าแต่ผมว่าน่าจะเป็นลูกผสม หรือไม่ก็ไก่แจ้นี่แหละ ไก่แจ้ไก่ต่อดูดิใหญ่มาก ลูกนี้นะที่ไม่ใช่ไข่มันไอ้นี่คือไข่ไก่ที่บ้านผม ลูกใหญ่ลูกเล็กนะ เดี๋ยวจะลองดูว่าไม่รู้มันจะมาฟักวันไหนนะก็เก็บใส่ไว้ก่อนเอามาลูกเดียว มีประมาณ 3-4 ลูก ให้เขาไปต้มแล้ว น่าจะเป็นไก่แจ้แหละแต่ผมว่า สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวมีคลิปอะไรอัปเดตมาใหม่เดี๋ยวผมจะ อัพลงในช่องนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องผมด้วยนะเป็นช่องใหม่นะครับ ผมไม่มีอะไรทำช่วงนี้โควิดก็เลยมาถ่ายคลิปให้ทุกคนดูนะ เดี๋ยวคลิปอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็เม้นไว้นะ ถ้าผมทำได้ผมก็จะทำให้นะ